สวรรค์เนี่ย ถ้าไปถึงสวรรค์แล้วกลับมาบอกหน่อยเนี่ยก็ไม่เห็นมีใครมาบอกเนี่ย ก็เลยเทียบไปดูใช่ไหมอย่างสมมติ ตายไปเป็นเทวดาดาวดึงส์เนี่ยใช่ไหม ดาวดึงส์1 วันของเขากับ100 ปีมนุษย์ใช่ไหม100 ปีมนุษย์เขาขึ้นไปแล้วเขาบอกไปนอนเล่นสักวัน2 วันก่อนค่อยกลับลงมาบอกเนี่ยใช่ไหม <laughs> มันกลับลงมาในญาติอยู่หรือเปล่าวันนี้ <laughs> ญาติก็ไปหมดแล้วใช่ไหม <laughs> นอนเล่นย้อน2 มื้อเนี่ย200 ปีค่อยกลับลงมาในญาติไปหมดแล้วดิ
ต่อให้3โคตรยังไม่เจอเลยครับอาจารย์ครับโคตรเดียวก็ไม่อยู่แล้ว3โคตรยังไม่ทันเลยครับนะวันเดียว
ใช่ ใช่ นี่เด้ นึกว่าเรื่องพวกนี้ถ้าเราไม่มีญาณอยากรู้เราก็อาศัยความเชื่อนี่แหละใช่ไหม แต่ก็ต้องยอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่พระเจ้ามาบอกมาสอนนะพระเจ้าพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์นี่นะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะไปสงสัยแต่มัน จริงบ่มันแม่นแท้ๆบ่มันแท้ๆบ่นี่สิ นั่นบ่ก็นอกจำหลักการตรงนี้มันก็จะไม่ได้ไปสงสัย แต่ถ้าสงสัยเนี่ยอยากรู้จริงๆเนี่ยพระเจ้าก็มีวิธีทำเนี่ยจะไม่อยากพิสูจน์ใช่ไหม ไปทำสมาธิฌานสี่ให้มันได้อย่างก็น้อมจิตไปเพื่อ จุตูปปาตญาณเพื่อปุเพนิวาสนุสติญาณแล้วก็จะย้อนอดีตได้เราจะเห็นการตายการเกิดของสัตว์โลกเนี่ย ไม่งั้นพระเจ้าบอกไปทำสมาธิอโลกสัญญาเนี่ยนะใช่ไหม เนี่ยมันมีวิธีทำอยู่นะถ้าอยากพิสูจน์เรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าพระเจ้าสอนให้มา นั่นเฉยๆไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆอยากพิสูจน์มีวิธีทำเนี่ยนะ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเพื่อนรู้จริงเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาหรอกใช่ไหม เรารู้ว่าภพภูมิพวกนี้มีอยู่แล้วก็ เจตนางดเว้นในสิ่งที่ไปในสิ่งที่ไม่ดีเราก็งดเว้นซะเนี่ยนะใช่ไหม เราก็มาสร้างในสิ่งที่พระเจ้าว่าทำอย่างนี้ จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอตลอดกาลนานเนี่ยแล้วก็มาทำไปอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาค้นคว้าแต่ละอย่างนะพระเจ้าสอนไว้หมดใช่ไหมพระเจ้ารู้หมดเนี่ย ก็พระเจ้าเป็นคนมาประกาศว่าเนี่ยแต่ท่านเป็นคนรู้ คติทางไปของสัตว์โลกนะใช่ไหม รู้การจุติการอุบัติของสัตว์โลกเนี่ยว่าสัตว์ทำกรรมแบบนี้จะเป็นอยู่ตรงไหนเนี่ย ถ้าเราเชื่อตรงนี้เราก็มา ปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าห้ามนะ พอพระเจ้าวัดสิ่งที่พระเจ้าห้ามนะก็มีโทษทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหมเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นประโยชน์ในสิ่งที่พระเจ้ามาห้ามทำนั่นนะ แต่บางทีปัญญาเราพิจารณาไม่ถึงท่านเราก็จะแบบ นิดหน่อยมันจะเป็นไรนี่เนี่ยมันบ่
ครับ
เฮ็ดจากน้อยมันนี้เป็นอะไรใช่
มันหลายหน่อยมันก็หลายครั้งก็เป็นเยอะขึ้นนะ
นั่นแหละมันหลายหน่อยมันก็หลายครั้งนี่แหละพอดี นั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ เป็นการกระทำที่ขวางกั้นมรรคผลนิพพานเราไม่ต้องไปกังวลใช่ไหม นุ่นไปเจตนางดเว้นในสิ่งที่พระเจ้าทำแล้วมันขวางกั้น ต่อการบรรลุธรรมนู่นเราไปหลีกเลี่ยงตรงโน้นนู่น
ขอโอกาสครับอาจารย์ ก็เลี้ยงหัวปวกนี่คืออีบ่เป็นเลี้ยงใหญ่เท่าใดเนาะครับเนาะ ผมว่า
นั่นแหละ
แต่ที่ผมบ่เข้าใจตรงที่ว่า ต้องศึกษาไปตามลำดับ ต้องกระทำไปตามลำดับ แล้วก็ต้องปฏิบัติไปตามลำดับนะครับอยากให้พระอาจารย์ อธิบายให้ฟังเลยครับผม
ศึกษาตามลำดับ ก็อย่างพวกพราหมณ์เขาเนี่ยใช่ไหม มีนักเรียนเนี่ยเขาสอนวิชาการต่างๆเนี่ยอย่างเรียนทั้งโลกเนี่ยใช่ไหมเรียนกฎหมายจะต้องเรียนอะไรก่อน ก็ต้องผ่าน ประถมผ่านมัธยมมาก่อนใช่ไหมเนี่ยก็มาเรียนไปตามลำดับอย่างเงี้ย พระเจ้าว่าในธรรมวินัยนี้ก็มีการศึกษาตามลำดับเหมือนกันเนี่ยจากปุถุชนมาเนี่ยจะบรรลุธรรมเนี่ยก็ต้องมีการ ศึกษาตามลำดับมีการกระทำตามลำดับมีการปฏิบัติไปตามลำดับอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเข้ามา เรียนดูวิธีเดียวก็จะบรรลุอรหันต์เลยมันก็ไม่ใช่เดี๋ยวพระเจ้าก็ต้องมีการศึกษาไปตามลำดับ พระเจ้าว่าได้คนควรฝึกมาแล้วให้ทำอะไรก่อน ให้มีศีลก่อนใช่ไหมให้เป็นผู้มีศีลก่อน เมื่อเขามีศีลนี่แล้วเราก็ไม่ต้องเอามากหรอกเอาแค่ศีลห้านี่แหละใช่ไหม มีศีลห้าดีแล้วพระเจ้าก็สอนอันดับต่อมาก็คือให้สำรวมอินทรีย์ พวกเราเนี่ยมันก็มาตายอยู่ด่านที่สองเลยใช่ไหม อย่าว่าแต่โยมอย่าว่าแต่พระเลยแต่ส่วนใหญ่ก็มาตายอยู่ด่านที่สองเนี่ย มีศีลแล้วก็มาสำรวมอินทรีย์ใช่ไหม อันที่สามรู้จักประมาณในการบริโภคนะโภชเนมัตตัญญุตา พระเจ้าสอนให้ รู้จักประมาณในการบริโภคใช่ไหม ให้มีท้องกันพร่องอยู่เล็กน้อยเป็นยังไงบดีเวลากินจริงๆมันเป็นยังไง กินพอดีหรือมันเกินพอดี ส่วนใหญ่ก็เกินพอดีใช่ไหม อันดับสามก็คือเนี่ยรู้จักประมาณในการบริโภคใช่ไหม ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นเนี่ยชาคริยานุโยคเนี่ยพระเจ้ากด โดยการเดินการนั่งใช่ไหม เดินเกินนั่งตลอดวันยังค่ำเนี่ย ไปจนถึงสิ้นยามแรกแห่งราตรี4 ทุ่ม ใช่ไหม4 ทุ่มนอนตี 2ตื่น ขึ้นมาแล้วก็เดินสลับนั่งนะ ไปจนเช้า อยู่ในวงรอบนี้เรียกว่าประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่น อันนี้กรณีของภิกษุตรงนั้นเราก็คงไม่ได้ขนาดนั้นหรอกใช่ไหม อันนี้พูดถึงว่ากรณีของภิกษุเนี่ยได้ควรฝึกมาก็มาฝึกแบบนี้ ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นแล้วก็ให้มี ประกอบพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการก้าวไปการถอยกลับการเหลียวดูแลดูการคู่การเหยียดพวกนี้การสงสังฆาฏิบาตรจีวร การฉันการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการถ่ายอุจจาระปัสสาวะพวกนี้ ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นมีสติสัมปชัญญะแล้วก็ภายหลังจากพัดก็ไปหา ที่ว่างหน่อยโคนไม้อะไรนู่นจะไม่เดือนว่างเนี่ยนั่งละนิวรณ์ห้า ทำจิตให้ละนิวรณ์ห้าได้กับ เข้าสู่ฌาน1 2 3 4ใช่ไหม2 3 4แล้วก็น้อมจิตไปเพื่อ ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปัจจญาณเพื่ออาสวัคยญาณอย่างเงี้ย ก็มาเป็นลำดับแบบนี้ในการประพฤติปฏิบัติจริงๆก็ต้องไปตามลำดับแบบนี้ มันจะว่าตอนนี้เราไปถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่บัดนี้
เราต้องสำรวมแล้วก็ปฏิบัติกายวาจาใจให้ครบใช่ไหมคะ
มันก็ต้องไปตามลำดับแบบนี้เนี่ยนะ
คือเราต้องดูตัวเองตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ปฏิบัติตาม
อืม
แต่ถ้าอย่างลุงมั่นกับพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรเราทำตามทุกอย่างนี้ไม่ผิดใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่นั่นแหละ
ต้องเริ่มต้นจากการฟังหรือเปล่า
อืมนั่นแหละใช่ไหม
ต้องได้ยินได้ฟัง
ใช่ใช่
ค่ะ
นั่นแหละ ไม่ฟังมันก็จะไปรู้ยังไงใช่ไหมวิธีเดินน่ะใช่ไหม ใช่นั่นแหละ ไอ้สิ่งเนิ่นช้าสำหรับเราเนี่ยมันไม่ดูตัวเองนี่แหละ <laughs> มันก็ไปดูแต่คนอื่นนี่นะ
ไม่ดูเฉยๆพระอาจารย์ไม่ดูเฉยๆนะคะไปยึดคนอื่นด้วย
ไปเสียเวลากับคนอื่นนี่นะ นี่นั่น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 ไอ้สิ่งเนิ่นช้าสำหรับเรานี่แหละใช่ไหม ถ้าเรามุ่งหน้ามุ่งตาไปตามที่พระเจ้าสอนไว้เราก็ทำไปแบบนี้แบบนี้มันก็ไปเป็นลำดับแบบนี้นี่ใช่ไหม ผ่านสำรวมอินทรีย์แล้วก็มา รู้จักประมาณในการบริโภคประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นพวกนี้ ถ้าเราอยู่กับความเพียรเป็นเครื่องตื่นขนาดนี้มันก็ไม่วอกแวกไปทางอื่นหรอกใช่ไหม แต่ก็บอกแล้ววันๆเนี่ย แล้วยิ่งเราอยู่คลองเรือนเนี่ยใช่ไหมการงานมันก็มากเนี่ยการที่เราจะไป เสียเวลากับเรื่องเนิ่นช้าน่ะมันก็มากใช่ไหม เอาหูไปฟังแล้วคนอื่นมันไม่ฟังแล้วจบแล้วคิดเรื่องของเขาอีกใช่ไหมไปทุกข์กับเขาอีกนี่นะ
เราต้องแยกตัวเราตัวเขาก่อนใช่ไหมคะ
เอ้ยนั่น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 
แล้วก็ดูที่ผัสสะที่เราจะไปเจอ
ใช่ ใช่
ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง
อืม ใช่
แล้วก็พิจารณาไปเรื่อยๆไอ้ตัวใจนี่หนักกว่าเพื่อนนะพระอาจารย์
อืมใช่นั่น รู้อะไรมาก็วางซะใช่ไหมนั่น อย่างมากก็เอามาไว้สอนตัวเราเนี่ยเห็นเขาทำแบบนี้เราจะไม่ทำเนี่ยจะไม่เห็นเขาทำแบบนี้แล้วมันมีทุกข์มีโทษสำหรับเขาเนี่ยก็มาสอนตัวเราเราจะไม่ทำแบบเขาอย่างเงี้ย อันนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ไป กังวลอยู่เขาที่วิตกกังวลอยู่กับเขานี่ มันอยู่จังได
ต้องสันเลขธรรมตัวเองด้วยค่ะพระอาจารย์
นั่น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  นึกว่าเรื่องสำคัญก็คือเรื่องสัลเลขธรรมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยทำเป็นเครื่องขูดเกลาจริงๆเนี่ย ขูดเกลาตัวเองจริงๆก็คือสัลเลขธรรมนั่นนั่น
ที่โยมได้สัลเลขธรรมเพราะว่าแฟนน่ะเขาท่องให้ฟังทุกวัน
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่โยมไม่ค่อยอ่านหรอกแต่เขาท่องแบบให้จำในสมองนะ
ใช่ เนี่ยพระเจ้าเรียกว่า เราไม่กล่าวความพอใจในอัตหนด้วยการกระทำขั้นตอนเดียวเนี่ยมันก็ต้องมีการศึกษาตามลำดับ มีการทำลำดับมีการตามปฏิบัติตามลำดับแบบนี้นี่ อะไรนะ ก็นี่แหละก็อย่างที่บอกนี่แหละก็ทำไปแบบนี้ตามขั้นตอนแบบนี้นี่นะ อีกอย่างหนึ่งก็นัยยะหนึ่งก็คืออะไร12ขั้นตอนเนี่ยใช่ไหม มีศรัทธา มีศรัทธาเข้ามาหา เข้ามานั่งใกล้เงี่ยเสียดลงฟังธรรมใช่ไหม ทรงจำ แล้วก็ไปใคร่ครวญในความแห่งธรรมที่ตนทรงจำธรรมะก็จะทนต่อการพิสูจน์ เราก็จะมีฉันทะมีอุตสาหะใช่ไหม มีอุตสาหะแล้วก็ไปพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมแล้วก็ตั้งตนไว้ในธรรมเนี่ย นี่ก็เป็นการ ศึกษาตามลำดับทำตามลำดับปฏิบัติตามลำดับไปแบบนี้นี่ ส่วนใหญ่เนี่ย ฟังอยู่แต่ไม่ค่อยจำ <laughs> แม่นบ่
ต้องอาศัยฟังบ่อยๆแล้วพระอาจารย์
พอ นั่นแหละพอจำบางทีก็ไม่ใคร่ครวญได้บ่ดีแม่นบ่
โยมจำไว้อย่างเดียวคือสุตตะคืออาวุธที่พระอาจารย์บอก
นี่บ่ นั่นแหละใช่
ฟังมากเราจะรู้ทัน
ใช่
พวกที่ว่าจะมาดึงเราอะค่ะ
ใช่นั่นแหละ เนี่ยถึงบอก มันก็ต้องมาเวียน12ขั้นตอนนี่แหละเนี่ยหนูถึงบอกฟังแล้วก็ตัวทรงจำแล้วก็นำไปพิจารณาใคร่ครวญ เมื่อเราใคร่ครวญแล้วธรรมะมันทนต่อการพิสูจน์เราก็จะเกิดฉันทะขึ้นมาเนี่ย มีฉันทะมีอุตสาหะใช่ไหม มีอุตสาหะมีความพยายามแล้วก็ต้องไปหาความสมดุลแห่งธรรมอีกนะบัดนี้ ไม่ใช่ว่าทันทนต่อการพิสูจน์กับเพียรเอาเป็นเอาตายอีกก็ไม่ใช่อีกเด้
ไอ้ความสมดุลแห่งธรรมนี่หมายความว่าไง
ก็ไปหาเอาแต่ความพอดีหน่อยใช่ไหม
แบบว่ามันอยู่ที่อินทรีย์ของเราเราทำได้แค่ไหนไปแค่นั้น
ใช่ใช่ ใช่ พระเจ้าก็ต้องบอกว่าการพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมพระเจ้าบอกความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปก็เป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยใช่ไหม ย่อหย่อนเกินไปก็เป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน พอดีตรงนี้บอกว่ามันต้องไปหาเอาเองนะตรงไหนที่ทำตรงนี้แล้วมัน สติปัญญามันเกิดขึ้นจิตตั้งมั่นขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องไปหาเอาเองตรงนั้นอ่ะ
บางคนอาจจะทำสมาธิได้บางคนก็ทำไม่ได้แล้วก็ใช้
ใช่ ใช่
คือฟังบ่อยๆแล้วก็
ใช่
สัจจายะอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ ความพอดีก็ของใครของมันน่ะใช่ไหม อย่างกินข้าวน่ะกินเท่ากันไหม ใช่ไหมบางคนก็กินมากบางคนก็กินน้อยนี่ เห็นแต่ดมกินน้อยเนี่ยอิ่มที่กินน้อยๆใช่เอาเขาก็อิ่มของเขานั่นแหละใช่ไหม ตัวเองกินมากก็จะไปว่ากินน้อยแท้มันว่า
โยมถามทุกวันเลยกินแค่นี้อิ่มเลย
ที่เขาว่าอะไรคือกินไล่แท้ มันบอก มันก็พอดีสำหรับเขานั่นแหละนั่นแหละ
บางทีมันอยู่ใกล้กันแล้วเราดูแลเขาเราก็แยกไม่ออกว่าตัวเขาตัวเราเหมือนกันนะครับอาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จะให้มันเหมือนเราใช่ไหม จะให้เขาเหมือนเรานี่แหละส่วนใหญ่เนี่ยนะ โยมมีอะไร
อาจารย์กระจายผัสสะนะฮะอยากจะ เป็นยังไงบ้าง
กระจายภาษากันเนี่ยองค์ประกอบของภาษาเนี่ยใช่ไหม
ครับ
มีตาใช่ไหมสมมติทางตาเนี่ย องค์ประกอบของภาษาทางตาก็คือมีตามีรูปใช่ไหม มีจักขุวิญญาณเอาสามตัวนี้ก่อน พุทธวัตตาน่ะมันเที่ยงไหม ตาเราเนี่ยเที่ยงไหม ไม่เที่ยงใช่ไหม รูปก็ไม่เที่ยงใช่ไหม แล้ววิญญาณที่มารู้ทางช่องตาน่ะทางตาน่ะมันเที่ยงไหม เพราะวิญญาณมันมาเกิดมาจากไหนตากับรูปใช่ไหม วิญญาณที่เกิดจากเหตุปัจจัยที่ไม่เที่ยงเนี่ยจากตาที่ไม่เที่ยงจากรูปที่ไม่เที่ยงเนี่ย จากคือวิญญาณเนี่ยมันจะเที่ยงไหม
ไม่เที่ยงครับ
ไม่เที่ยงอย่างเงี้ยมันไม่เที่ยงอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวก็มาแยกเนี่ย ไอ้วิธีอย่างนี้เรียกว่ากระจายผัสสะนั่นแหละใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ครับผม
พอผัสสะแล้วก็ทำให้เกิดเวทนาอันไปสุขก็ตามทุกข์ก็ตาม เฉยๆก็ตามเนี่ย ไอ้สุขทุกข์เฉยๆที่มันเกิดมาจากองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงเนี่ยจะเป็นของเที่ยงไหม
ไม่เที่ยงผม
ก็ไม่เที่ยงนี่แหละเนี่ย เรียกว่ามรรควิธีกระจายผัสสะ พระเจ้าบอกว่าเป็นมรรควิธีที่สะดวกสบายต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน มันก็ย้อนกลับมาในสายปฏิจจสมุปบาทนะใช่ไหมมันก็มาจาก
ผม
สลายตนะแล้วก็ผัสสะแล้วก็เวทนานี่นะมันก็ย้อนกลับมาตัวนี้
ผม
ก็ไอ้สามตัวนี้เนี่ยเราไม่รู้จักเหตุเกิดไม่รู้จักความดับใช่ไหม ไม่รู้จักคุณไม่รู้จักโทษไม่รู้จัก อุบายเครื่องสลัดออกของภาษายตนะหกประการเนี่ยพระเจ้าเนี่ยอวิชชาโยคะมันนึกครอบงำเราอยู่เนี่ยนี่เราก็มาหลงเพลินอยู่กับไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่เลยใช่ไหม
ครับผม
นี่ขนาดว่าคนศึกษาคนปฏิบัติมันยังมาหลงกลอยู่กับไอ้ตรงนี้แล้วไอ้คนไม่ได้มาศึกษาแล้วมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนบัดนี้